อันนี้คือไหมพรมสามพายนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ไหมพรมสี่พายนะ แล้วก็อันนี้ไหมพรมห้าพายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักหมวกลายธงชาติกันค่ะ ป้าก็จะใช้ไหมพรมสามพายสองเส้นควบนะคะ แต่ใครชอบนุ่มๆนะ ใช้สี่พายหรือห้าพายก็ได้นะคะ ใครมีไหมแล้วก็ถักได้เลย ใครยังไม่มีสั่งที่ตะกร้าได้เลยจ้า ทั้งสามพายสี่พายแล้วก็ห้าพายนะคะ ขึ้นต้นจากด้านบนนะคะ ป้าใช้ไหมพรมสามพายสองเส้นควบแล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ห้าทับศูนย์ค่ะ พันไหมเป็นวงแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ล็อกไว้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วแทงลงไปอีกทีหนึ่ง เกี่ยวไหมลอดแบบนี้คือ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วนะคะ ทำไปทั้งหมด แปด เอ็กซ์ ค่ะ สอง เอ็กซ์ แล้วนะคะ ถักไปทั้งหมด แปด เอ็กซ์ นะคะ ลงในวงเลยครบรอบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แทงที่ X แรกนะคะ แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลยนะคะ จบแถวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปขึ้นโซ่ไปสี่ค่ะ ทำแถวที่สอง เราจะทำเป็นแถวสูงๆนะคะ ทุกคนตรงด้านบนของหมวกมันจะได้ไม่หนานะ แล้วมันก็จะได้ถักได้เร็วด้วยนะคะ ก็จะใช้ลายพอสองคอนะคะ พอสองคอพันหัวเข็มสองครั้งนะ แล้วก็ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้สามครั้งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งแล้วลงที่หลักเดิมนะ แต่ละหลักเนี่ยจะลงพอสองคอทั้งหมดสามครั้งนะคะ นี่ พันหัวเข็มสองครั้งก่อน แล้วก็แทงลงไปแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถอดออกทีละสองห่วงสามครั้งแบบนี้นะคะ อันนี้คือจบหลักหนึ่งแล้วนะ ลงพอสองคอไปทั้งหมดสามหลักนะคะ ทำแบบนี้ไปทุกหลักจนรอบเลยค่ะความสูงของหลักก็ประมาณสองเซนนะคะ มันจะทำให้เราได้แถวใหญ่ขึ้นนะคะ เสร็จแล้วพอครบรอบเราก็จะได้มายี่สิบสี่หลักนะคะ เราก็ลงเพิ่มไปอีกหลักหนึ่งตรงห่วงที่ดึงรอหอนะคะ ตรงนี้ถ้าใครที่ใช้ไหมสี่พายนะ ป้าแนะนำให้ลงอีกหลักหนึ่งนะคะ เป็นยี่สิบหกนะ ลงตรงห่วงที่ดึงรอหอไปสองหลักนะคะ มันจะได้ทั้งหมดยี่สิบหกหลัก เสร็จแล้วก็ดึงรอหอที่หลักที่สอง เดี๋ยวมันก็จะมาชิดกันเอง แล้วก็ขึ้นแถวที่สามค่ะ ขึ้นโซ่ไปสี่นะคะ พันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิมค่ะ ทำพอสองคอ ลงเกี่ยวหน้านะคะ ที่โซ่ที่สี่ของแถวที่แล้วนะคะ ลงเป็นหลักแรกเลย เกี่ยวหน้า แล้วก็ถอดออกทีละสองห่วงสามครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มลงบนหลัก มันจะมีลงบนหลักหนึ่งครั้ง แล้วก็เกี่ยวหน้าหนึ่งครั้งนะคะ เป็นการขยายนะ หลักหนึ่งจะลงสองครั้งนะคะ คือลงบนหลักหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงเกี่ยวหน้าอีกหนึ่งครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ หนึ่งหลักมันจะขยายเป็นสองหลักค่ะ เราก็จะลงบนหลักหนึ่งครั้ง แล้วก็เกี่ยวหน้าหนึ่งครั้งแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ เรามีอยู่ยี่สิบห้าหลักพอเสร็จรอบนี้เราก็จะได้มาห้าสิบหลักค่ะ ส่วนคนที่ใช้ไหมพรมสี่พายนะคะ ลงไปยี่สิบหกหลักพอจบแถวนี้ก็จะได้มาห้าสิบสองหลักค่ะ ลงบนหลักตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เกี่ยวหน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ บนหลักเดียวกันนะ พอครบรอบแล้วมันก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ขยายออกเร็วมากเลยนะคะ แทงที่หลักที่สองเป็นการจบนะคะ ดึงรอหอขึ้นมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเอง เสร็จแล้วเราก็ขึ้นแถวที่สี่นะคะ โซ่สี่เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มขยายอีกนะคะ ก็จะเป็นพอสองคอสองครั้งนะคะ บนหลักที่เกี่ยวหน้านะ บนหลักที่เกี่ยวหน้าเราก็เกี่ยวหน้าไปนั่นแหละ เกี่ยวที่เดิมไปสองครั้งนะคะ เนี่ยเกี่ยวที่เดิม เมื่อกี้นี้ได้หลักหนึ่งแล้วนะคะ เกี่ยวที่เดิมอีกหลักหนึ่ง มันก็จะได้เป็นสองหลักคู่กันนะคะ หลักนี้มันก็จะเพิ่มมานะ ส่วนหลักที่ลงบนหลักเราเอาไว้เหมือนเดิมนะ พันหัวเข็มเสร็จเราก็ลงบนหลักไปก่อนนะคะ หลักที่ลงบนหลักเนี่ย มันจะติดกันกับหลักเกี่ยวหน้านะคะ หลักที่ลงบนหลักเนี่ยเราลงไปก่อน ถอดออกทีละสองห่วง อันนี้จะเป็นหลักเดียวนะคะ ส่วนหลักเกี่ยวหน้าเนี่ยเราจะเพิ่มเป็นสองหลักนะ เกี่ยวที่เดิมนั่นแหละ เหมือนหลักเมื่อกี้นี้นะคะ เกี่ยวหน้าสองครั้ง อันนี้คือครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็เกี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำเป็นพอสองคอเหมือนเดิมเลย ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้ ก็จะได้อีกหนึ่งเซตนะคะ เซตหนึ่งก็คือมี เอฟ หนึ่งตัวที่ลงบนหลักนะ แล้วก็อีกหลักหนึ่งที่เป็นเกี่ยวหน้าเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีกหลักหนึ่งนะคะ เป็นเกี่ยวหน้าสอง เอฟ หนึ่ง เกี่ยวหน้าสองแบบนี้นะคะ F ก็ทำเป็นพอสองคอเหมือนกันนะ นี่นะคะ ลงตรงนี้มันจะเป็นคนละหลักกันนะคะ อันนี้คือนี่ลงพอสองคอจะเป็นหลักที่ลงบนหลักแล้วก็หลักเกี่ยวหน้ามันจะเป็นคนละหลักกันนะคะ เกี่ยวหน้าเป็นสองลงบนหลักหนึ่งเกี่ยวหน้าสองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จบแถวเราก็จบที่เกี่ยวหน้าเหมือนเดิมนะคะ จบที่หลักที่สองแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมันมาชิดกันเอง เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไปสี่ค่ะ แล้วเราก็จะขยายอีกทีนึงนะคะ คราวนี้ F ที่ลงบนหลักน่ะ โซ่สี่นี่คือแทนพอสองคอแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลงพอสองคอไปอีกหลักหนึ่งตรงโซ่สี่นั่นแหละ เสร็จแล้วหลักที่เกี่ยวหน้าเมื่อกี้นี้ที่เราเพิ่มไว้สองหลักนะ แยกออกเป็นหลักใครหลักมันนะคะ แยกเกี่ยว เกี่ยวทีละหลักนะคะ เกี่ยวเป็นพอสองคอเหมือนเดิมนั่นแหละ เกี่ยวทีละหลัก แยกออกเป็นหลักใครหลักมันนะคะ พันสองครั้งแล้วก็เกี่ยว อันนี้ก็คือเกี่ยวอีกหลักหนึ่ง เสร็จแล้ว ก็จะได้มาชุดหนึ่งนะคะ ชุดหนึ่งก็จะมีตัวตัว พอสองคอที่ลงบนหลักสองครั้ง แล้วก็ตัวที่เกี่ยวหน้าสองครั้งนะคะ ตัวที่ลงบนหลักเนี่ยลงบนหลักเดียวกันเลยนะคะ เนี่ยหลักนี้นะ ลงพอสองคอเนี่ยสองครั้งนะคะ ลงบนหลักเดียวกันเลย ได้หลักหนึ่งแล้วนะคะ ลงอีกหลักหนึ่งที่เดิมเลยค่ะ ลงอีกหลักหนึ่งที่เดิม ถอดออกทีละสองห่วงนะคะ เสร็จแล้วตัวที่เป็นเกี่ยวหน้าสองหลักนี้แยกออกนะคะ เกี่ยวแยก เกี่ยวทีละหลักนะคะ เกี่ยวหลักแรกก่อน ถอดออกทีละสองห่วงสองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวหลักที่สองก็จะจบอีกเซตหนึ่ง ก็ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ
ครบรอบแล้วก็ดึงรอหอเหมือนเดิมนะคะ แทงที่หลักที่สองแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเองนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแถวนี้ก็คือเราจะได้ความกว้างของรอบหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวมาถักต่อกันในคลิปที่สองค่ะ